ไม่หนีไม่อะไรเลย
ชีวิตมาดามในนอร์เวย์
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
อ่ะ
วันนี้เรามาตกปูนะคะ ดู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 
เอ้า ปูตัวนี้น่ะโมเมนต์ตายบอกมันคือ
หย่อนลงไปเลยหย่อนลงไปเดี๋ยวมัน
โยนไปแล้วอยู่หน้ามันคักๆน่ะ
บอมันยังไม่ตายหย่อนลงไป
เดี๋ยวผมจะลองเอาไม้เขี่ยนะ
เดี๋ยวมันก็มา ตัวใหญ่
ไม่ตกตัวใหญ่อะ
นั่นไงมาแล้วมาแล้วรอนิดนึง
มันไม่ขยับเลยนะพี่นิด
มันขยับอยู่
คุณมีความรู้สึกยังไงคะตกปูวันนี้
ตัวนี้ตัวนี้
นั่นแหละตัว
อ้ายได้แล้วนะคะแต่ตัวเล็ก
นั่นนะคะนะ
โอโอเคอยู่
เอาไปค่ะ ไปดองค่ะ
ทำไม
เนี่ย หนูอยากรู้อ่ะเหมือนกันไอ้กายเขี่ยดูซิ
มาดูนะคะ มาดูสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ ตกปูค่ะ ตกปู
พี่หนูก็ถางขาร้อยแปดสิบไปเลยเนี่ย
อยู่เมืองไทยไม่เคยตกหรอกค่ะ ปูปลาหาหอยนะ
ซื้อกินเอาค่ะ
มาอยู่เมืองนอกทำเป็น